พี่น้อง กุ๊กจากหนองคายโชว์ฝีมือเลย ไปพี่น้องข้าวคั่ว โอ้ยผู้ใดตำพริกป่นนี่ ผู้โลกีเดียอยู่แท้ ตามช้อนพ่อพี่น้อง ได้ไรเผ็ดกินบ่ได้ น้ำปลา หนึ่งทัพพี หนองคายของแท้ต้องมีปลาแดกพี่น้องบ่ใส่ปลาแดกบ่แม่นหนองคาย นี่บ่ซัวครับนี่ดีล้วนๆบ่มีซัว ตามด้วยแป้งนัวครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย จัดไปจัดไป เลือดบ่มีครับไต้หวันหาเลือดยาก โอ้ยแข็งอันตันดีขนาด บ่สะใจพี่น้อง สู่มือยุมบ่ได้ เอาใครจะเป็นหนูลองยามาลองชิมมึงอยู่เนี่ย
ยินใจอะไรมันมาอยู่แล้ว
พี่สาย มาเป็นหนูลองยาซิมึงดู
โอ้ยตอนรุ่นน้อง
แต่ว่าหลับน้องไข่
แซ่บเบิดเลยนะแต่ว่าที่ขัวคือเก่า
เอาชิมชิมชิม
แซ่บเบิดเลยแต่ว่าที่ขัวคือเก่า
ชิมชิม ชิมเบิ่ง
โอ้นี่ก็ยังบ่วงบ่ได้กินได้ยังไง ยับผมนั่น
อะไรไข่ย่อยแล้วเอาชิมเบิ่ง
ยับผมเอง จานพิเศษของมันด้วยนั่น
ชิมดู
ต้องจาน
มัน จางมันเข้มจังเด
พริกตาลงเขาไปไปนี่
เผ็ดบ่เผ็ดจางเข้ม จังเด
ได้บีแล้วบ่
แต่แล้วบ่ขมบ่ โอ้ย
บ่ผม
บีปลอมบ่เนี่ย
บีความ
บ่น้ำซ่าบ่เนี่ยไปเอาน้ำซ่ามาตั้งไว้นี่
บ่ผมบ่ผม อยากรู้ยังไงผมแซ่บแล้ววัน
บ่ขมบ่
นั่นน่ะ นั่นน่ะฟังเล่า นี่มาฟังเล่า
ใส่ไปแล้ว ใส่แล้ว
ฟังเล่าอาจารย์ก็ฟังเล่าก๋วยเตี๋ยวเล่ากับไอ้ กล้วยเล่า
บ่ใส่บ่แม่นหนองคาย
ผู้ใดกำฟังนั่นเป็น กล้วยใช้ปลาแดง เอาที่ได้บ่ครับ ยิ้มเบิ่งยิ้มเบิ่งอยู่ละตัวกันได้160 เก็บ120 เก็บก๋วยเตี๋ยวตามหมูใหญ่ กินเบิดบ่ได้ แต่ว่าหนูตีเฮ็ดให้นะ แซ่บเลยเครื่องในงัว
เอา
120 เก็บ
จวดเบิ่งไม้ด้วยนี่
พอแล้วพอแล้วมันผม ผมเอา เนี่ยนี่นะกินเบิดไปพูดมา พอแล้ว
หัวมันใหญ่อ่อนเข้มเลย
มา
อ่อนเข้ม
แม่นบ่ ตรวจนี่ตรวจนี่
ใส่จักหน่อย
ตรวจนี่
อ่อนเข้มอ่อนเข้ม
แต่ของเปลี่ยนใส่
ผู้เมียก็สีน้ำปลาใส่บ่เซา
ลงไป
เมียซื้ออ่อนเนาะ
เข้ม อ่อนเข้มเลย
<laughs> อ่อนเข้ม <laughs>
อ่อนแต่ว่ามันเข้มนี่ดีเดียว
เมียซื้ออ่อนเนาะอ่อนเข้ม
บอกแม่ว่าอ่อนเข้มเดียว
<laughs> เมียซื้ออ่อน ผู้ผัวบอกอ่อนเข้มเมียนี่ว่ามันจางเนาะ
เดี๋ยวไหนอ่อนเร็ว
ที่น้ำปลาใส่อยู่บ่เซา <laughs> อันนั้นอีอ่อนมันเข้มเลยว่า
เอาก็ได้ เอาไปน้ำ
เผ็ดปะเนี่ยบ่เผ็ดเนาะพี่ใส่บ่ค่อยเผ็ดอ่ะกินพริกกลับเอาเด้อ บ่ได้มักเผ็ดกันเลย เรียบร้อยพี่น้องลาบหนองคาย มาผู้ใดสิกินน้ำ